สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยวอยู่ที่ Sea Star and Forest Resort นะครับที่สกลนครนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถกอล์ฟของ ที่พักนะครับ เข้าไป ยัง ที่พักของเรานะครับ ตอนหน้านี้ก็จะเป็นปาร์ตี้โฟ ตอนนี้เราเข้ามา ที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆก็กำลังจัดของคุณแม่ก็กำลัง เตรียมนะครับ
ป้าเก็บให้หน่อยนะ
อะไรลูก นี่จะเอาถ่านไปใส่เครื่องฉีดน้ำนะครับ
แล้วมันจะได้เหรอป้า แล้วมันจะได้เหรอ
ได้ก็เราเปลี่ยนถ่านใหม่ไงครับ
โอมาเร็วอ่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศปาร์ตี้โฟมครับที่รีสอร์ทของเรานะครับ Sea Star and Forest Resort นะครับ ก็จะเป็น โฟมที่เด็กๆชื่นชอบนะครับ ก็จะพ่นออกมาจากปีก เครื่องบินนั่นเองนะครับ
หนึ่งสองสาม ตอนนี้คุณแม่กับเด็กๆก็กำลัง ถ่ายรูปครับ บรรยากาศครับฟรีสตาร์ รีสอร์ทนะครับสกลนครไปรู้ป่ะ น้องอยากเล่นอันนี้เหรอ นี่เหรอ
ป้าที่พอเหรอ
ใช่น้องอยากเล่นเหรอ
ไม่อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำด้วยกันป่ะ ไปเล่นน้ำเล่นน้ำ ตอนนี้พาตัวเล็กมาเล่นน้ำเลยครับ ไปเล่นน้ำกัน
เขาจะไม่ไปไหนใช่ไหมป้าแดงป้าอยู่สระไม่ลึกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แต่ป้าไปลงกับน้ำลงน้ำกับน้องนี่แหละ
ป้าจะอยู่สระลึกหรือไม่ลึก
ก็ลึกบ้างไม่ลึกบ้างลูก
สระน้องจะไม่มีคนเหรอ
นี่ มา ถึงสระแล้วครับ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้มั้งแม่ ตัวไหน ตัวนี้ก็ได้มั้ง ตัวนี้
ไม่ค่ะไม่
แบบนี้ก็ได้มั้ง บรรยากาศสระน้ำของเรานะครับ เอาโทรศัพท์ให้แม่ บรรยากาศสระน้ำครับผม ไปไหม มาอาบน้ำอีกไหม
นี่ครับเช้านี้เราก็ออกจากที่พักนะครับ ก็จะไป ทานข้าวนะครับ อยู่ที่ศูนย์อาหารด้านหน้านะครับ นี่เราก็มาที่นี่ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เด็กๆชอบครับเพื่อที่จะ มาเที่ยว
คาเฟ่เครื่องบินนะครับ แล้วก็มาขี่รถนะครับ ขี่แบ็คโฮเล็กที่ทางรีสอร์ทเขาจัดเตรียมไว้ให้เด็กๆเล่นนั่นเองนะครับ ก็เป็น อะไรที่ลูกๆชอบแล้วก็สนุกสนานนะครับ เขาชอบเราก็มีความสุขนะครับ นี่เป็นเครื่องบินนะครับ ที่เกาทันชอบคือเครื่องบินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับว่า วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ที่จะให้เราได้ดื่มได้กินข้างบนนะครับ ก็จะมีเค้กส้มเค้กสตรอเบอรี่ พวกจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละนะที่เด็กๆก็ชอบกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ โอ้อากาศดีมากครับนี่คือหน้าตึกที่เราจะเข้าไปเช็คอินตอนเช้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรูปหอยนะ เหมือนรูปหอยเลย นี่พาเด็กๆขี่ รถไฟครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกไหมลูก
อะไรนะ
สนุกไหม <laughs> มีสวนดอกไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ วนกลับไปที่เดิม ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเสร็จคันนี้แล้วเราจะได้ขี่อีกไหม
ได้ขี่ครับจะได้ขี่รถไฟอีกคันหนึ่ง เป็นไฟฟ้า เมื่อวานก็ปาร์ตี้โฟมครับตรงลานนี้เลยนะครับ สวยเลย คาเฟ่เครื่องบินนะครับ นี่เราอยู่บนรถครับรถไฟฟ้านะครับนี่ พาเด็กๆขี่รถไฟฟ้าครับ อากาศดีดี
ดีแต่ว่าร้อนเด้อ
ดีไหมลูก
ดีจริงๆแค่ตอนขับ
ดีจริงแน่นอนครับ
พักเสียงแค่
<laughs> นี่ นั่น โค้งอันตราย ซีสตาร์รีสอร์ทครับ อันนี้เข้าโค้งครับ
โอ้แล้ว
ซีสตาร์รีสอร์ท สวยนะนี่
ที่ตลกอะบีบแก้ว
เรามาทางครอบครัวครับนี่ ตัวเล็ก นี่สวนดอกไม้
ชีวนอยู่แบบเนี้ย
นี่ดอกไม้สวยๆไปแล้วเราไปเจอกันที่ข้างบนครับ นี่เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วต่อไปเราก็จะขึ้นไป ที่ เครื่องบินนะครับที่คาเฟ่เครื่องบินด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น อะไร นะครับ ของกินของดื่มอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ที่ก็จะพาเด็กๆขึ้นไปด้านบนของ คาเฟ่เครื่องบินนะครับ ไปเลยขึ้นไปเลยตัวเล็ก โอ้ ห้องเครื่องใหญ่มาก
พอขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับก็พาเจ้าตัวเล็กไป เล่นที่ห้องกัปตันนะครับสำหรับบังคับเครื่องบินนะครับนี่ชอบมากเลยนะครับก็ต้องรอคิวต่อคิวกับน้องๆพี่ๆเขาที่เล่นไปก่อนนะครับ นี่คงชอบมากนะครับสำหรับเด็กๆนะครับต่อไปห้องนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารนะครับที่ปรับปรุงเป็นคาเฟ่เครื่องบินนั่นเองนะครับก็เราสั่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไป เอาของหรือว่าขนมพวกเค้กต่างๆนะครับอยู่ที่ด้านหน้านั่นเองนะครับ
นี่ด้านในก็เล่นปาร์ตี้โฟมแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทริปสั้นๆครับสำหรับ ซีสตาร์รีสอร์ทนะครับที่เรามา เที่ยวกันในวันนี้ครับพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าครับก็จะพาเด็กมาเที่ยวอีกนะครับ ก็ เป็นทริปสั้นๆของสงกรานต์ปีนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ